เราต้องทุบแบบ อืม เกียบนี้ด้วย ปู ปูขนมปังนอร์เวย์ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะกับช่อง โอ เอ พาแซ่บ Channel ค่ะพี่น้องพี่น้องมื้อนี้ โอ เอ ได้นี่ค่ะ ปูขนมปังค่ะพี่น้อง นี่เลย ตัวใหญ่ๆเลย อืม แต่ว่า <laughs> รุดละหน่อยนึง แตก แต่ว่าเราต้องเอาค้อนทุบนะคะพี่น้อง ปูขนมปังนอร์เวย์ค่ะพี่น้อง เราต้องทุบแบบ อืม เห็นบ่ขนาดเราทุบยัง ยังแข็งอยู่อืม ค่อยๆแกะ เก็บนี่ด้วย ปู ปูขนมปังนอร์เวย์ ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง โอเอสั่งมาจากร้านโคตรแซ่บยโสธรพี่น้อง มาเบิ่งเนื้อกันเลยกับน้ำจิ้ม อืมไข่ยุงพี่น้องไข่ อืม อืม อ่ะต้องแกะออกก่อน อืม อืม จิ้ม อืม อืม อ๋อ แซ่บคัก อืม นี่ค่ะ อืม แซ่บ โอ้โหไข่เต็มโตเลยพี่น้อง ปูขนมปังนอร์เวย์ โอเอก็ซื้อมาตัวละ หกเก้าเก้าค่ะพี่น้องตัวหนึ่งหกเก้าเก้าถ้าซื้อสองตัวนี่ หนึ่งสองเก้าเก้าพี่น้อง แถมน้ำจิ้มเนาะ ถ้าผู้ใดอยากกินก็ ร้านโคตรแซ่บยโสธรเลยค่ะพี่น้อง ปูขนมปัง ว้าวไข่ ออกจั่งใดวะ อืม ไข่ อืม โอ้ แขวเกือบหัก หนึ่ง โอ้ยำ แขวหักทันทีเลย โอ้บ่ออก แข็งเป็นแข็งพี่น้องตัวเบียบใหญ่เลย ไข่ปู อืม เออ อยากกินหม้องตรงนี้มันแต่ว่ากัดบ่ได้ อืม อืม แซ่บค่ะ บู๊ยพี่น้องเวกินได้ซ้ำเนี่ยค่ะ ปูขนมปังนอร์เวย์เนาะค่ะ จากร้านโคตรแซ่บยโสธรเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจเด้อค่ะก็สั่งซื้อได้เดี๋ยวโอเอจะเอา จุดๆไปให้ใต้คลิปนะคะ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและสิบ่พลาดคลิปต่อไปของโอเอพาแซ่บ Channel เลยค่ะมื้อนี้โอเอไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ